สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ หรือนางไหมยิปซี channel นะคะ @นางไหม-channel นะคะ วันนี้เขาคิดถึงเราไหมนะจ๊ะ วันนี้เขาคิดถึงเราไหม ว้ายวันนี้มีปัญหาหนักเลยนะคะ ปัญหาเรื่องของการงานการเงินทำอะไรแบบไม่ค่อยว่างอะ่ะ แต่ก็เครียดอยู่ มีเก้าดาบเครียดอยู่เครียดอยู่นะเขาเครียดเกี่ยวกับปัญหาหลาย ๆ อย่างของเขาน่ะ มีปัญหาเยอะมากมาย แล้วเขาคิดถึงเราไหมล่ะอุ้ยคิดถึงสิเนี่ยเขารอคอยนะ รอคอยโว้ยวายนะคะ รอคอยที่จะได้พบเจอกับเรานะคิดถึงมาก ๆ มีแรงดึงดูดมาก ๆ ยอมแล้วยอมใจเหลือเกิน คนนี้ยอมมาก ๆ เขายอมคุณจริง ๆ แบบยอมแบบ ประมาณว่าเขาน่ะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ทั้งเรื่องการงานการเงินอะไรของเขาก็หนักพออยู่แล้ว แล้วส่วนที่เขาคิดถึงเราเนี่ยอุ้ยหนักสุดเลย คิดมาก คิดถึงด้วยอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยนะคะ